กระผมนายอมรทัต กาญจนศิริ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 จากการจัดการเรียนการสอนนะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษ 4 รหัสวิชาอ14101 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ปัญหาที่ผมสังเกตและพบเจอบ่อยมากนะครับสำหรับการสอนนักเรียนชั้นป .4 ในปีนี้ก็คือนักเรียนยังขาดทักษะการเขียนครับ การที่ผมลองสังเกตสภาพปัญหาของนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นระหว่างการสอนนะครับหรือว่าการตรวจงานตรวจการบ้านนะครับตรวจใบงานของเด็กๆ หรือจะเป็นการลอง feedback สอบถามนักเรียนนะครับว่าเอ๊ะทำไมหนูผิดบ่อยจังลูกทำไมหนูถึงยังเขียนผิดอยู่นะครับ คำตอบที่ได้ส่วนใหญ่นะครับก็คือ 1 คือเด็กๆเขาบอกว่าเขาไม่กล้าเขียน เพราะว่าเขากลัวผิดครับ 2 เขาไม่กล้าเขียนเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะเขียนอะไรดี ต่อให้คุณครูให้โครงสร้างประโยคมาเด็กๆก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่มีจินตนาการในการเขียนเขายังไม่รู้ว่าเขาควรจะเขียนอะไรออกมาให้คุณครูอ่านดีนะครับ 3 คือเขารู้สึกว่าเขายังไม่ค่อยแม่นคำศัพท์ครับได้ปรึกษากับคุณครูนะครับทำการ PLC กับคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ของตัวเองนะครับแล้วก็ PLC โรงเรียนทั้งโรงเรียนนะครับก็รวมมี 13 คน <laughs> PLC ทั้งโรงเรียนเลยครับรวมไปถึงไปศึกษาค้นคว้าหาวิธีครับว่าเอ๊ะมันมีวิธีอะไรบ้างนะมันมีสื่ออะไรบ้างนะที่อาจจะแบบสามารถช่วยพัฒนาให้นักเรียนนะครับมีความรู้และความเข้าใจในการเขียนภาษาอังกฤษให้ดียิ่งขึ้นนะครับ จากปัญหาและแรงบันดาลใจดังกล่าวนะครับทำให้ผมนะครับได้ไปทำการศึกษาค้นคว้าหาวิธีการสอนนะครับทฤษฎีการสอนรวมไปถึงสื่อการสอนต่างๆและได้เข้าประชุมครับ PLC กับคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้และคุณครูในโรงเรียนนะครับว่าเราจะหาวิธีการอย่างไรดีนะที่จะทำให้นักเรียนของเรานะครับมีทักษะการเขียนภาษาอังกฤษที่ดีขึ้นนะครับซึ่งผมก็ได้ค้นพบกับกระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ครับซึ่งก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับอีกทฤษฎีหนึ่งครับที่ผมไปศึกษาค้นคว้ามารู้สึกว่ามันน่าจะ work นะถ้าเราใช้การ Active Learning เนี่ยประยุกต์กับทฤษฎีนี้ก็คือทฤษฎี Learning by Doing ครับการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำนะครับทฤษฎี Learning by Doing นะครับหรือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำเนี่ยคือแนวคิดการเรียนการสอนนะครับที่สนับสนุนให้ผู้เรียนได้ลงมือกระทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองครับโดยสำหรับวิธีการสอนนะครับผมจะใช้การสอนในกระบวนการ Active Learning 5 ขั้นนะครับประยุกต์กับ Learning by Doing เด็กๆครับเขาจะได้ลงมือทำครับสิ่งต่างๆด้วยตนเองครับเขาจะได้ลองผิดลองถูกเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่มีแต่ตัวนักเรียนเท่านั้นครับที่จะสามารถเข้าใจได้ โดยกรอบแนวคิดการดำเนินการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับที่จะใช้แก้ปัญหาการเขียนของผู้เรียนเนี่ยผมจะนำมาประยุกต์ใช้กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ครับ City and Space รายวิชาอ้14101 ภาษาอังกฤษ 4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จะมีวิธีการดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับขั้นที่ 1 ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ ผู้สอนนะครับจะทำการทบทวนคำศัพท์นะครับ โดยใช้ meaningful picture นะครับหรือก็คือใช้ภาพเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้นักเรียนนะครับ ทบทวนคำศัพท์ที่ได้เรียนกันไปในคาบที่แล้วเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ว่าภาพนี้ต้องการสื่อถึงคำศัพท์ว่าอะไรสถานที่อะไรครับ ให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามนะครับ ระหว่างทบทวนในการนำเข้าสู่บทเรียนนะ 2 ขั้นสอนนะครับครูผู้สอนนะครับจะทำสื่อนำเสนอนะครับ เป็นแผนที่เมืองของตัวเองขึ้นมาครับ เป็นเมืองจำลองเมืองหนึ่งครูก็นะครับ ก็จะพานักเรียนนะครับ ทบทวนสถานที่ต่างๆในแผนที่ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามนะครับ ว่าตำแหน่งของสถานที่นี้กับสถานที่นี้เนี่ยเป็นยังไงกัน ใช้ preposition ตัวไหนได้บ้างนะครับ เด็กๆก็ช่วยกันตอบคุณครูก็จะพาเด็กๆพาทัวร์เมืองเลยครับในแผนที่โดยจะประยุกต์ใช้กับคำศัพท์เกี่ยวกับ preposition of place นะครับที่เด็กๆได้เรียนกันไปเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้แล้วก็ให้เด็กๆดูตัวอย่างประโยคนะครับ แต่ละประโยคว่าเขาเขียนบรรยายประโยคสถานที่นี้สถานที่นี้อย่างไรบ้าง สุดท้ายก็จะมาช่วยกันสรุปโครงสร้างการเขียนประโยคบรรยายสถานที่ต่างๆนะครับ โดยใช้ preposition of place นั่นเองนะครับ เด็กๆก็จะได้เห็นตัวอย่างประโยค แล้วก็ได้สรุปโครงสร้างประโยคจากตัวอย่างที่เห็นนะครับ 3 ขั้นฝึกปฏิบัติครับ ในขั้นนี้นะครับเด็กๆจะได้ทำการเล่นเกมตอบคำถามจากความรู้เดิมที่มีครับเด็กๆนะครับจะได้ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ไปแล้วใช่ไหมครับได้คำศัพท์เกี่ยวกับ preposition of place ไปแล้ว แล้วก็ได้เห็นโครงสร้างประโยคในการแต่งประโยคเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเกมนี้นะครับที่ผมไปเจอมาในสื่อ YouTube และวิดีโอเกมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นภาพภาพหนึ่งครับมีสิ่งของต่างๆมากมายเลย แล้วจะมีเวลาให้เด็กๆนะครับจำนะครับเขาเรียกว่า memory game เด็กจะจำสิ่งของต่างๆ ช่วยกันจำในกลุ่มนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง จากนั้นภาพจะหายไปแล้วให้เด็กๆตอบคำถามครับว่า ประโยคใดต่อไปนี้ถูกต้อง สิ่งของใดต่อไปนี้ถูกต้องนั่นเองนะครับ เช่น Where is the teddy bear? The teddy bear is on the table. The teddy bear is under the chair อะไรอย่างเงี้ยเด็กๆสามารถนำมาประยุกต์กับโครงสร้างที่เรียนกันไปในขั้นสอนนั่นเองนะครับเด็กๆก็ให้ความร่วมมือแล้วก็แข่งขันกันอย่างสนุกสนานมากๆเลยนะครับในขั้นที่ 3 ต่อไปนะครับขั้นที่ 4 ขั้นนำเสนอผลงานนะครับ ซึ่งในขั้นนี้นะครับเด็กๆจะทำการสร้างเมืองของกลุ่มตัวเองครับ โดยใช้โมเดลจำลองเมืองนะครับ ที่ได้ทำไปในคาบที่แล้วในการเรียนคำศัพท์นะครับ มาประยุกต์ใช้กับในคาบนี้ด้วยนะครับ โดยคุณครูนะครับจะให้เวลานักเรียนนะครับ แล้วก็ให้ใบงานนักเรียนในการช่วยกันสร้างเมืองของตัวเองนะครับ ในคาบเนี่ยผมจะให้เป็นใบงานสถานที่ก็คือมีหญ้ากับถนนให้ 6 ใบแต่ละกลุ่มให้เด็กๆเนี่ยใช้จินตนาการสร้างสรรค์แล้วก็ช่วยกันตัดสินใจในการสร้างเมืองวางผังเมืองของตัวเองว่าจะวางผังเมืองอย่างไรบ้าง จะวางสถานที่ตรงไหนบ้าง เมื่อเด็กๆทำการสร้างเมืองของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีใบงานครับให้เด็กๆเนี่ยทำการช่วยกันสร้างสรรค์ครับจินตนาการของตัวเองจากเมืองที่ตัวเองสร้าง ใช้โครงสร้างประโยคและใช้ preposition of place ที่ได้เรียนไปเนี่ยแต่งประโยคมาครับให้ถูกต้องและสมบูรณ์ จากนั้นนะครับก็ให้เด็กๆนะครับสุ่มตัวแทนนำเสนอหน้าชั้นเรียนครับผม และในการทำกิจกรรมในขั้นตอนนี้นะครับผมประยุกต์ใช้ทักษะการสอนการเขียนภาษาอังกฤษแบบ Less Control Writing นะครับก็คือเป็นการเขียนที่ให้ผู้เขียนได้ฝึกเขียนแล้วผู้สอนนะครับมีการควบคุมผู้เขียนให้น้อยที่สุดนะครับหมายความว่า ในกิจกรรมเนี่ยอาจจะ control เด็กแค่ให้เด็กเรียนเนี่ยเขียนอยู่ใน scope ที่เรากำหนดให้ก็คือการ describe city ก็คือบรรยายเมืองนั่นเอง ว่าเมืองที่คุณสร้างมาแล้วเนี่ยคุณลองบรรยายซิได้บ้าง เด็กๆก็จะทำการสร้างสรรค์ประโยคออกมานะครับ โดยการใช้สถานที่ใช้โครงสร้างประโยค แล้วก็ใช้ preposition of place นะครับที่ได้สอนไปเนี่ยมาแต่งเป็นประโยคที่ถูกต้องตาม ผังเมืองของตัวเองครับ ซึ่งเด็กๆก็จะมีอิสระในการเขียนมากขึ้น แล้วก็ได้ใช้จินตนาการมากขึ้นครับ ซึ่งการสอนแบบ less control เนี่ยจะต่อยอดให้นักเรียนนะครับ สามารถเขียนแบบ freestyle writing ได้ในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับ ขั้นสรุปหรือ wrap up นะครับก็คือขั้นตอน feedback นั่นเองนะครับ โดยผมจะให้เด็กๆนะครับ feedback กันเองในห้องก่อนเนาะว่า เพื่อนๆที่เขาทำผลงานออกมานะครับ แล้วก็นำเสนอหน้าห้องเนี่ยเป็นไงบ้าง เป็นผู้สอนเนี่ยก็จะมีการให้ feedback นักเรียนแต่ละกลุ่มด้วยเหมือนกัน ทั้งระหว่างการทำกิจกรรม แล้วก็หลังจากทำกิจกรรมเสร็จนะครับก็ให้ feedback นักเรียนว่าตรงไหนควรปรับปรุงตรงไหนที่คุณครูจะชื่นชมบ้างให้นักเรียนมีกำลังใจในการเรียนนะครับ แล้วก็นำใบงานนะครับที่นักเรียนทำนะครับ ไปตรวจแล้วก็ให้ feedback เป็นรายบุคคลอีกรอบหนึ่งว่าทักษะการเขียนของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ตาม rubric score เนาะที่ได้ตั้งไว้นะครับว่า ผลงานการเขียนแล้วก็การทำงานในครั้งนี้เนี่ยตรงตาม rubric score บ้างน้อยแค่ไหน แล้วก็จะได้ให้เด็กๆเนี่ยนำ feedback ที่ได้รับกลับไปพัฒนาปรับปรุงในงานเขียนใน ชิ้นต่อไปนั่นเองนะครับผมอันนี้นะครับและนี่ก็คือ ตัวอย่างผลงานของนักเรียนนะครับ ที่ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาในคาบกิจกรรมที่ได้ทำการเรียนการสอนนะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจครับที่เด็กๆจะได้ลงมือทำเองปฏิบัติเองนะครับ ในการสร้างผังเมืองของตัวเอง และจากนั้นนะครับ เมื่อเขาตัดสินใจสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นเมืองจำลองเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะได้รับใบงานใบนี้นะครับ Build your own city นะครับ ให้เขาทำการเขียนประโยคครับบรรยายเมืองของตัวเอง จะไปที่นี้มันอยู่ตรงไหนนะในเมืองตำแหน่งของเขาอยู่ตรงไหน เขาก็จะได้ใช้โครงสร้างประโยคที่ได้เรียนไปในขั้นสอนนะครับ แล้วก็ตัวอย่างประโยคที่ได้ดูในขั้นปฏิบัติใช่ไหมครับ แล้วก็มาแต่งประโยคเองในขั้น transfer นะครับทำให้เด็กๆสามารถเขียนประโยคบรรยายสถานที่ต่างๆในเมืองตัวเองได้อย่างถูกต้องนะครับ ตัวอย่าง The market อยู่กับ police station ใกล้กันอาจจะแต่งเป็นประโยคว่า The market is next to the police station ตลาดอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะสามารถแต่งประโยคมาได้เองนะครับ ในการใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติเองจริงๆนะเด็กๆที่เก่งนะครับ ก็จะได้คะแนน เยอะเลยนะครับ เขียนประโยคถูกต้องตกแต่งใบงานได้สวยงามอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้รับคะแนนตามเกณฑ์การประเมินที่แนบไว้หลังแผนการจัดการเรียนรู้เลยนะครับ จากการวัดผลและประเมินผลของนักเรียนตาม Rubric Score ครับผลออกมานะครับ ในการวัด KPA ในบทนี้นะครับ ออกมาเป็นดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ครับ K ครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ มีความรู้นะครับเกี่ยวกับ preposition of place และสามารถบอกความหมายได้นะครับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการประเมินนะครับ อยู่ที่ 97.98 นะครับ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าที่ตั้งเอาไว้นะครับ ก็คือร้อยละ70 ครับ 2 นะครับ P นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆในเมืองได้นะครับร้อยละ 83.64 นะครับ ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับ ก็คือร้อยละ 70 นั่นเอง และขั้นที่ 3 นะครับ A นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีความใฝ่รู้และมีความมุ่งมั่นในการทำงานนะครับทำได้ร้อยละ 94.70 นะครับ ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้คือร้อยละ 70 ครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ